กราบสวัสดีครับแม่เอ เรามาทันเทรลเลอร์พอดีครับคุณผู้ชม <laughs> กำลังทยอยลง เดี๋ยวไปดูกันว่ามีรถลูกค้าใครบ้างนะแต่ที่แน่ ต้องมีของเซลล์ต้นบ้างแหละ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะไม่ได้ขายเลย <laughs> ตอนนี้อยู่ข้างบนเทรลเลอร์1 2 3 4คัน เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะ ลงทั้งหมดกี่คัน มีรุ่นอะไรบ้าง 4ประตูตัว Z X Series X Series 2คัน แล้วก็ คันนู้นเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็น แคปยกสูงตัว Z นะดูจากไฟตัดหมอก เพราะว่า ถ้าเป็น LED เนี่ยมันจะเป็นตัว Z เป็นตัว Z จริงๆด้วย เดี๋ยวเรา ถามเขาก่อนว่า ลงหมดเลยไหม ลงกี่คันครับพี่2คัน แล้วก็น่าจะไปที่อื่นต่อ สีดาหรือเปล่าไม่แน่ใจ คันไหนลงอีก เดี๋ยวผมพา รอดูเขาลงก่อนว่าคันไหนลงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันที่ลงก่อนหน้านี้เป็นรุ่นอะไรกันบ้าง ก็ต้องค่อยๆขยับลงนะ ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีสลับกัน แต่ไม่รู้นะมันคือมีเหตุผลแหละผมว่าเพราะว่า เห็นทุกเทรลเลอร์ก็สลับกันแบบนี้ จะไม่ได้แบบกดลงทีเดียวทั้งหมดแล้วค่อยเอาอีกฝั่งลงตามจะค่อยๆสลับกันลง อ๋อ อันนี้เก็บ <laughs> เราก็นึกว่าจะลง ไอเราก็นึกว่าจะเอาคันบนลงที่ไหนได้เก็บครับ <laughs> แม่ เก็บเรียบร้อยนี่พับปิดได้ด้วย อ่ะเห็นไหม เทรลเลอร์เขามีเขียนด้วยคุณผู้ชมว่ารถหลบกิ่งไม้เพราะว่า คือเขาเรียกอะไรบางทีอาจจะมีโยกหลบเงี้ยแล้วคนอื่นไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมโยกออกเพราะว่ารถพวกนี้มันต้องหลบกิ่งไม้นะถ้าไม่งั้นนะ รถใหม่เรานี่ข้างๆไปหมดอะ <laughs> ไหนไปดูซิไอ้คันที่ลง2คันเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สุดท้ายเรามาแค่ทันเทรลเลอร์ไม่ทันตอนรถลง <laughs> นึกว่าจะลงให้ทั้งหมด นี่ครับ ลง2คัน3คันสิเอา2คัน2คัน ที่สังเกตได้เพราะว่านี่ครับใบอีโก้สติกเกอร์ถ้าสมมุติว่าบางทีคันไหนที่ลงแล้วเนี่ยทางช่างตอน PDS เขาจะแกะใบอีโก้สติกเกอร์ใส่เล่มดำให้นะครับนี่คันอื่นมันแกะมาแล้วไงเพราะว่าคันอื่นมาลงก่อนหน้านี้เหลือ2คันนี้ที่ยังไม่ได้แกะ ไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหน อันนี้ก็เป็นเกรดตัว Z นะครับสีขาวมุกนะ ราคาเท่าไหร่ยังบอกไม่ได้เพราะต้องดูเกียร์ก่อน เกียร์ธรรมดา แบบนี้ก็ 914,000 นะครับ มือเปิดโครเมียม มีไฟเบรกดวงที่3ให้ไฟ ท้ายเวลาเบรกนะครับมันก็จะสว่างติดตรง ข้างบนตรงนี้ด้วยมีกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อย แล้วก็กันชนท้ายเป็นแบบ built-in นี่ เห็นไหมได้จอดคู่กันแล้วนานๆทีจะเห็นความต่าง นะครับคุณผู้ชม กันชนท้ายถ้าเป็นตัว S เขาจะไม่มีกันชนท้ายมาเห็นไหม แต่ถ้าเป็น LDA เขาจะมีกันชนท้ายมาแต่คุณผู้ชมเห็นไหมมันจะมีเหล็กตรงนี้ยาวๆปิดช่วงล่าง เวลามองจากด้านหลังเนี่ยมันจะไม่โล่งคือมันมองแล้วมันจะดูสวย
แกค้างไว้รถเลยนะ
เอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวเขามา PDS ก่อน
โอเคโอเค
นี่เห็นไหมมันจะมีแผ่นปิดตรงนี้แต่ที่เป็นตัวยกสูงเนี่ย มันมีกันชนท้ายติดมาจากโรงงานมันจะไม่มีแผ่นปิด เวลาที่เรากดชนท้ายออกมันจะโล่งมันจะเห็นยางอะไร แล้วก็นี่ ตัวเหล็กตรงเนี้ย นะครับตัวเหล็กตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะปิดหมด แต่พอเป็นตัวยกสูงปุ๊บ มันจะเว้าเข้าไป นะครับฉะนั้นถ้าเป็นตัวยกสูงแบบนี้ถ้าจะถอดกันชนท่านต้องหาแผ่นปิดมันถึงจะดูสวยนะครับ นี่ครับตัวรถ อีกคันหนึ่งที่มาลง ราคานะ 723,000
ก็กี่โมงกี่โมงละ
50ครับ 7:50นี่ถ้าเซลล์ต้นนะ คิดว่านะ น่าจะเป็นของลูกค้าผมที่เพิ่งจองมาแล้วรอไฟแนนซ์อยู่นะครับ ก็วันนี้มาลงละ เดี๋ยวรอส่งมอบ แต่ลูกค้าท่านนี้ตอนที่คุยกันว่า ก็ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่องเปลี่ยนแม็กแต่งนะ แต่ก็เดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจะเปลี่ยนไหมนะครับ หรือบางทีลูกค้าอาจจะไปแต่งเองอะไรอย่างนี้ เกียร์ธรรมดา ด้านหน้านะครับของตัวเตี้ยกับตัวสูงก็จะต่างกันเห็นไหมด้วยตัวกันชนถ้าตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะเป็นรูปลักษณะของไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกแนวนอน แต่พอเป็นตัวสูงจะเป็นแนวตั้งเพื่อยืดข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยให้มันดูสูงนะครับ เพื่อยืดขึ้นให้มันดูสูงนะ กระจังหน้าตัวเตี้ยกับตัวสูงนะครับ ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นสีตรงที่เป็นโครเมียมเนี่ยใส่กันได้ แต่ไอ้ตรงฐานดำๆเนี่ยนะครับ ที่เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยใส่กันไม่ได้ เพราะตัวเตี้ยถ้ามองด้วยสายตานะ ตัวเตี้ยช่องตรงเนี้ยจะแคบกว่าตัวสูง ตัวสูงจะกว้างกว่า ฉะนั้นรถหน้าตัวสูงจะดูยาวกว่าหน้าตัวเตี้ยนะครับ จะดูยาวกว่า ด้วยดีไซน์เนาะให้มันเป็นตัวรถสูงให้มันรับกับพวกคิ้วซุ้มล้อนี่ แต่ถ้าตัวเตี้ย มันจะไม่มีโป่งซุ้มล้อนะครับ มันจะดีไซน์ออกมาคือมีโป่งซุ้มล้อหน่อยๆแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบอวบๆเหมือนตัวยกสูงนะครับคุณผู้ชม นี่ก็มีรถมาเพิ่ม ช่วงนี้รถก็จอดโชว์หลายรุ่นเลยนะครับ LDA Z X Series นะครับ Cab อะไร X Series ก็มี Mu X ก็มีอยู่ข้างบนนะครับ ยังไงสนใจก็มาดูได้ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายที่เซลล์ต้นอยู่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมหรือทักมาสอบถามผมก่อนก็ได้นะ ว่าตอนนี้มีรุ่นอะไรเนาะเพราะว่ารถเนี่ยก็มีเข้ามีขายออกกันเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ